สองเลขใบ cer จี ไอ เอ แหวนคุณผู้หญิงนะคะ เลขใบ cer นะคะ ห้าสี่ศูนย์สามแปดเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์เก้านะคะ แหวนคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็ใบ cer จี ไอ เอ แล้วก็ใบรับประกันร้านอีกสองใบนะคะ แล้วก็ถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนนะคะ